เอาหางมึงหางแบบนี้แล้วเอาเสือแบบนี้ อันแบบมันจะมีเหล็กอันหนึ่งเกาะบนหางมัน <laughs> นี่ นี่แบบนี้ ไม้เนี่ยก็ต้องปักหลักเอาไว้มันมีทรายแล้วก็ต้องปักหลักเอาไว้เขาบอกปักหลักเอาไว้เดี๋ยวหนูถือกแล้วมันก็จีแบบดึงไปแบบนี้ก็ก็สิบ่เห็นเด้ อันนี้เอาใส่แบบนี้ เอาขี้ดินถมพร้อม ดินถมในหนึ่งใบหนูมันมันหัวเอากลางกับดัก อันนี้คือกับดักหนู แม่จ่อยบักมักปี อืม มักปีใหญ่ใหญ่ตกใส่กลางห้วย โอ้โหมักปีโคตรมักใหญ่เลย สบายดีทุกคนและขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่อยเว้าแล้วกะไปเด้อมื้อนี้จ่อยก็สิมากางกับนำแม่อยู่ในห้วยพี่แหละ อยู่ในห้วยในภูเขาพี่กางกับหนูเด้เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันเลยเด้อทุกคน ว่ามื้อนี้สิไปกางจังใดเดี๋ยวไปเบิ่งรับชมคลิปกันเลยไปเว้าแล้วกะไป นี่ทุกคนอย่างแรกแม่ของจ่อยก็มาขุดมันต้นก่อนขุดมันต้นแบบไปใส่กับนี่แหละ ไปใส่กับหนู เอาไปอ่อยแบบหนูแบบเอาใส่ในกับเลย กับมื้อนี้หลายหลางบ่
สามสิบ
สามสิบปลายหลางมาทงกับทุกคน <laughs> เบิ่ง เอากับอันหนึ่ง มัดบ่นะ
อืม
เออออกบ่ได้แล้วค่อยเอาออก อืมทุกคนมันต้นก็ได้มาละ เห็นไหมกับ อืม นี่ เบิ่ง ผ่าเลยหรือว่าวันเดอร์กลางจังเอาซื้อ
กูว่าปองก่อนเลยเนาะ
อืมปอกก่อนก็ปอกเอง ปอกเลย
กูกลางกูจะเสือก็
เนี่ยก็จะได้ปอกมันแม่จ่อยก็สิปอกมันต้นก่อนทุกคนปอกหมักมันกออยู่บ้านจ่อยบ่เอิ้นดอกมันต้นเอิ้นมันกอ ปอก ปอกแล้วก็เอาใส่กับกลาง เอาออกมาเสืออันหนึ่งเขาเบิ่งเบิ่งกับ เอาอันนี้เสียบใส่บันได อืมนี่กับเป็นแบบนี้ทุกคนนี่มันจะมีเหล็กแบบนี้เสียบใส่แบบนี้อ่อยตัวหนู อืม แล้วเวลากลางก็ห่างไปไปบ่อนฮอตบ่อนจะกลางบัดเดียวอันนี้อันเอาให้เบิ่งข่าวๆซื่อๆ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งคลิปกันเลยทุกคนอุ้ยไปทางไหนวะ ไปก่อนเยอะ <laughs> จ่อยส่วนหลายจะบ่ค่อยได้การออกนำกลนะ <laughs> ไปเลาะซอกหาหอมหนูกลางกับเด้อทุกคน วันนี้คือจิบ่มีหอม
หนึ่งคอย
มันบ่ค่อยมีหอมเนาะ
คอยเก่าดู
อืม ค่อยเก่า ซอกหอมหนูทุกคน มันวันไหนเป็นหอมหนูก็สิกลางวันนั้นเด้ นี่แม่ทางนี้เด้ นี่ วันนี้เด้ แม่วันนี้นะเป็นหอมมันอยู่นี่ นี่วันสมหกหัน อันนี้กลางหลังแหลกทุกคนเหมือน จะสิเข้าบวนป่านี่ไปเบิ่ง <laughs> วันนั้นบ่ได้นี่วันนั้นตาฟังหัน ไหมหึน จากหน่อยจะใช้เบิ่งวิธีกลางเลย อืมทุกคนอันนี้กันมากลางทางนี้เอาวันเมื่อกี้บ่ได้ แล้วก็จะได้ขูดดินแบบนี้แหละ อืม ขูดดินแบบมันเห็นหอบมันคือทางทางตัวนูมันจะมาทางนั้นเลยทุกคนมันทางแบบใหม่ๆเป็นหอมใหม่ๆกลางเขาต้องกลางแบบซอกวันทางมันพร้อม กลับมาแล้วแบบนี้ ได้เริ่มกลาง <laughs> มันกลับคือว่าโคตรโคตร หนีบมือเหรอวะ นี่ทางกลับ นี่ แม่ให้มันนี่แม่ใจเป็นคนกลาง นี่ เว้ยมันคือว่าบ่โฟกัสนี่ทุกคนเอาใส่แบบนี้เอากระบอลบอลส่วนมันหันเอากระเจี๊ยให้มันมินมินบอลนี่ บอลนี้ มันมินมินแล้วก็ดินทมนิดนึง มัน นี่อันนี้ก็เอาดินถม อืม อืมวันเหนียวก็แล้วแล้วทุกคนหลังหนึ่งก็มีแต่มืออื่นยังมายามทีเดียวหลังนี้ก็ปล่อยปะนี่เลยแล้วก็ไปหาบอลใหม่ อืม อันนี้หลังแหลก นี่ทุกคนหอมมันจะเป็นแบบนี้เลยนี่หอมนูมาบางงั้นมันกัดมักถั่วกัดอีหยัง นี่หอมมันมาไหม้ไหมบางมาทางนูไหมหอมนูก็คือทางนูนี่แหละทางที่นูมาหากินเอาไปกลางลัดทางมัน มันมาเห็นของเฮามันอยากกินมันก็กิน หาบอลใหม่ไปเรื่อยๆทุกคน จะยังไม่ได้กลางไปล้างแหนกให้แม่กลางก่อน วันนี้เดี๋ยวบอลเขากลางเก่าไหม แต่ว่าบ่ค่อยนั่นว่าเป็น วันนี้เขาก็กลางเก่าแล้ว ทางหนู ไปเลาะเบิ่งกลางทางต้นหนูทุกคน จ่อยสิพาเลาะเบิ่งทางหนูเบิ่งไหม โห ทางต้นหนูวันนี้ไหมไหมเบิ่ง ทางต้นหนูมาทุกคน อืมเป็นแบบนี้ละ มันใหม่ วันนี้ดอกแม่กลางคือจิน วันนี้หอมใหม่แถวนี้ ทุกคน อันนี้กลางแบบขาวๆแบบนี้แบบล้างแหลกให้เบิ่งแล้วแล้วจะไปเบิ่งล้างต่อไปเรื่อยๆเด้อทุกคนไปพอสำนิกก่อน อืมทุกคนและตอนนี้กลางหลังที่สอง ตกไปเติบพุ่นพุ่น <laughs> กลางหลังที่สอง อืมมักมันต้น เราต้องปอกกะเปลือกปอกกาบมันออกก่อน แล้วก็ใส่กลับเบิ่ง เสียบใส่เหล็กมันจะเป็นเหล็กเลยทุกคน อันนี้ก็มันใหม่ที่เอาใส่นี่ก็คือเราปักหลักไว้เผื่อหนูถือมาแล้วหนูมันสิลากไปแบบนี้ก็ลากไปครับปักดินเอาไว้ เหล็กก็โคตรโคตร อืม หางกลับเบิ่ง จ่อยเบิ่งแล้วจ่อยยานเนาะ <laughs> นี่หางกลับแบบนี้ อืม
พูด
อันนี้กลางอยู่หลุมพุ่นเด้ อืม
ทุกไหน
อืมอยู่กระเตือพุ่นโอ้ อืมกลางอยู่หลุมพุ่นทุกคน มันบ่ค่อยเห็นมันอยู่ในป่า <laughs> อืมกลางอยู่เตือพุ่นทุกคนหลังที่สอง เอาขี้ดินก็ดูซื้อขี้ดินนี่ซื้อ เบิ่งว่าจะเห็นบ่ นี่ กับเตอ บ่ค่อยเห็นเลย บ่เป็นหยังทุกคนเดี๋ยวมื้ออื่นเราก็สิ มาใหม่มายาม มื้อนี้เอากางอันนี้หลังที่สองแล้วก็ไปล้างใหม่เรื่อยๆเด้อทุกคนจนกว่าสิหมดมีสามสิบปลายล้างมึงเดี๋ยวจ่อยสิถ่ายตอนถ่ายให้เบิ่งเลยทุกคนเพอคลิปอันนี้มันก็ยาวแฮง
วันเดิน
ทุกคนเนี่ยก็กางมาเรื่อยๆมานี่วันนี้มันก็แปลนดีแหมจ่อยกลางนี่จ่อยก็เลยถ่ายเลยทุกคน มันแปลนดีแบบวันนี้เบิ่ง นี่หอมนูไม้ใหม่มันออมมาต้นใหม่ นี่ตัดมันต้นใส่ มันต้นเราก็ต้องเอามาแบบนี้ เราก็ต้องปอกกาบมันออกนะ ปอกเปลือกมันออก บ่ปอกออกมันหนูก็สิบ่เห็น มันเป็นสีดำๆ เราก็ต้องเอาออกอันเป็นสีขาวแบบนี้ หนูจั่งสิได้เห็นเด้ทุกคน จากนี้เฮาก็ห้าง ใส่กับไม้ ที่เอาใส่ก็เอาใส่แบบจ่อยว่าแหละ เอาใส่เผื่อแบบถืกหนูมา หนูดึงไปแล้วมันก็สิดึงบ่ได้ แบบเฮาเวลาเฮาห้างเบิ่ง ห้างแบบนี้แล้วเอาเชือกแบบนี้ อันแบบมันจะมีเหล็กอันนึงเกาะบ่อนหางมัน <laughs> นี่ นี่แบบนี้ ไม้นี่เฮาก็ต้องปักหลักเอาไว้ มันมีสายแล้วก็ต้องปักหลักเอาไว้ เฮาบ่ปักหลักเอาไว้ เดี๋ยวหนูถืกแล้วมันก็สิแบบดึงไปแบบนี้ ก็ ก็สิบ่เห็นเด้ อันนี้เอาใส่แบบนี้ เอาขี้ดินถมพร้อม ดินถมหน่อยหนึ่ง บ่ให้หนูมัน มันฮู้ว่าเฮากางกับดัก อันนี้คือกับดักหนู จ่อยยังบ่ได้กางจักหลังเทื่อทุกคน นี่ให้แม่กางไปก่อน <laughs> นี่ก็ผ่านมาหลายหลัง อันนี้แหวกของจ่อย ไปเลาะกาง เลาะซอกฮอมหนูทุกคน ทุกคนเบิ่งแม อันนี้ก็ เอ้า เบิ่งบ่งทุกคน เป็นตาย่าน บ่งหลายๆ อยู่ตามใบไม้ บ่งก็หลายเกิน <laughs> ห้วยก็เย็นเย็นทุกคนในห้วย อันนี้ก็คือสวนมันต้น เฮามาถ่ายแบบมาเลาะกางกับนี่แหละ แม่จ่อยก็เลาะซอกหาบ่อนที่กางกับไปเรื่อยๆ จ่อยก็สิได้ไปกางก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวไว้จ่อยถ่ายตอนถ่ายพู้นให้เบิ่ง ทุกคนเบิ่งแม ทุกคน ฮอมหนูใหม่ๆ เบิ่ง จ่อยก็สิกางคือกันเด้บัดนี้ จ่อยก็กางมาได้หลายหลังแล้วมั้ง บัดนี้ฮอมใหม่ๆ ทางหนูมันจะมาอันนี้ เดี๋ยวจ่อยสิเข้าไปกางอยู่ในพุ้น เบิ่งแม วันนี้ฮอมหนูเบิ่งทุกคน โคตรใหม่เลย งามๆ ฮอมไปพู้น แม่จ่อยก็กางไปพู้น จ่อยก็มาทางนี้ มาทางทางมัน แยกทางกันนี่ กับของจ่อย จ่อยกางกับทางกางทางสั่นทุกคน เสียดายจ่อยบ่มีมือกล้องจับให้ ขากล้องจ่อยก็บ่ได้เอามา อยู่บนภูแบบนี้ จ่อยก็สิได้ถ่ายแบบนี้แหละ เดี๋ยวแล้วมาจ่อยก็สิกางกับทุกคน เบิ่ง กางกับแล้วจ่อยสิให้เบิ่งใหม่เด้อ ทุกคน ตอนนี้จ่อยก็กางแล้วหลังหนึ่งแล้วนี่ อยู่บ่อนนี้ เบิ่ง เฮ็ดแบบนี้ละ จ่อยก็สิไปบ่อนใหม่เด้อทุกคน ไปหาบ่อนใหม่ โอ้ย ไป ไปหาบ่อนใหม่นำกัน โอ้ กางก็ยากยาก จ่อยก็ย่านแต่มันสิหนีบมือมันทุกคน เบิ่งฮอมแถวนี้ โอ้ แถวนี้ก็มีแต่ฮอมใหม่ๆ เบิ่งแหม ฮอมก็คือทางตะหนูหั่นแหละ ฮอมที่จ่อยว่า จะเอิ้นฮอม ฮอมหนู แม่จ่อยก็อยู่เติพู้น จ่อยก็เลาะมาเทิงพี้เบิ่งแหม จ่อยก็มือหนึ่งจับกับ มือหนึ่งจับเกาะกล้อง <laughs> ก็ยากเด้ แต่ก็อยากถ่ายหลายๆคนอยู่ที่คออยากไกลจอยที่แบบนี้ให้เบิ่ง หอมหนูก็ไม่ใหม่ทุกคนจอยกับประกาศสิเข้าไปแต่เบิ่ง มันสั่น ทุกคนเดี๋ยวจอยสิเลาะถ่ายเออจอยสิเลาะกลางก่อนนะทุกคนแล้วแล้วจอยจังสิถ่ายอีก ทุกคนตอนนี้ก็กลางมาถึงพี่ละมาถึงพี่ละแต่ว่ามันบ่มีบอลกลางบ่มีทางตัวหนูบ่มีหอมหนูก็เลยลงสิไปกลางหลุมไปพุ่นอีก แม่จอยลงไปหลุมพุ่นเลย เบิ่งบรรยากาศดีดีทุกคน อันนี้อยู่เทิงเบิ่งไงภูผาอีหยัง มีแต่ต้นซุ้มหนอมีแต่อีหยังไปทั่วบางครั้งก็เป็นซุ้มหนอหกไปทางนั้นส่วนลาย อืม ไปพุ่นก็มันภูผา นะอืม งาม จอยสิได้ลงไปเติมพุ่นก่อนทุกคน ไปกลางเรียบห้วย ทุกคนตอนนี้จอยก็ขี้ขานกลางให้แม่เลาะกลางบางจอยก็ไปขุดหมักมันแก้วมานี่ มันแก้วมักง่ายใหญ่นักนักมึง จอยจะใส่ย่างก่อน นี่ หมักมันแก้วมักง่ายใหญ่ ให้แม่จอยเลาะกลางจอยแท้ขี้ขานแล้วเมื่อยแล้ว ทุกคนและระหว่างทางกลับแบบตอนนี้คือแบบจอยก็มาเอามักอึส่วนแม่จอยก็ยังกลางกลับไก่กินแล้วแหละจอยก็มาเอามักอึทาแบบเอามักอึไปเที่ยงหน้าแล้วเบิ่งเอามักอึ มักอึก็อยู่นี่แหละ แม่ของจอยยังเลาะกลางกลับจอยเอามาเอามักอึแม่บอกให้มาเอามักอึ เอามักอึใส่ยางเปรตสิไปเที่ยงหน้าไปเกลือหมูเด้ เอามักอึเอามักอึไปเกลือหมู เขาก็ใส่ยางทุกคน เก็บใส่ยาง อืมเปื่อน มักอึ เปลี่ยนมักอึไปมื้อนี้ไปเกลือหมูอยู่เถียงนามักได้งามเขาก็เอาไว้กินแน่มักได้บ่ค่อยงามก็เอาเกลือหมู เอาหนักเลยทุกคนแต่ละหมากนี่โหโคตรหนักเลย หมากกันใหญ่ใหญ่ จอยเว้าก็บ่ออกเสียงกินมักมันเผาอิ่ม <laughs> กินมักมันแก้วอิ่มมักมันแก้ว จอยมาขุดเมื่อกี้ อืมมักเยอะเยอะเต็มแล้วทุกคน มันยังหลายหลายจะได้ปกเอาไว้มื้อหน้ามาเอามือ บ่ปกยานคนสิมาลัก เพราะว่าอันนี้อยู่ในห้วยเด้ผู้ใดสิฮู้เด้ว่ามันมี ปกเอาไว้คือเก่าเขาก็จะได้เปอันนี้ไปทุกคน ไปเปไปพูด ทุกคนตอนเหนียวก็มากลางหลังสุดท้ายแม่จอยกลางหลังสุดท้ายเมื่อกี้จอยก็ไปเอามักอึมักฟักทองหั่นล่ะ เอามักอึแบบใส่ยางแกมเปไปนา อันนี้ก็จอยเอ้ยบ่แม่นอันนี้แม่จอยก็กลางหลังสุดท้ายกับ ทุกคนมีผักสลัดแต่หูผักสลัดงามงามบ้างไหม อยู่บ้านจ่อยนี่เอิ้นว่ามันผักสลัดเด้อ กินแล้วจะได้สลัดแต่บ่แม่นเด้กินแล้ว <laughs> ปากวือ ผักสลัดงามงาม มื้อนี้บ่เก็บไว้มื้อหน้าจะมาเก็บผักสลัดมีหลายหลายอยู่ตามสวนมันต้น กับนี่แข็งเลยกับมือโคตรแข็งจ่อยกลางเมื่อกี้จะความยานมันสิหนีบมือ นี่หลังสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุด มันแข็งแข็งกับอันนี้ ทุกคน อันนี้ก็กลางหมดแล้วยังแต่ลังเดียวลังสุดกลางบ่เป็นดอกแม่ดึงมาแล้วมันเบิ่งอันนี้มันหลุดกลางเมื่อกี้ดึงมามันหลุดดึงมามันหลุดความแข็งมันจะหนีบมือซื่อๆดอก
บอก
อืมอย่า ทุกคนเบิ่งผักสลัดงามงาม โคตรหลาย คนไปอยู่ในเมืองอยู่แถวบ้านนอกไปอยู่ในเมืองโหคือทอดดิแบบนี้ จ่อยมามื้อแรกผมกินจน <laughs> กินจนปากวือเลย เพราะว่าอยู่โดนแล้วบ่ได้กินมากินแซ่บแซ่บแต่ว่าก็มันหักหืนปาก อันนี้กลางเออกลางหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวตอนนี้จ่อยกับสิพาทุกคนเลาะเบิ่งบรรยากาศตอนกลับไปเถียงนา เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยแล้วก็ไป แล้วทุกคนตอนนี้เราก็กลับเลยจ่อยไปยังมักอึมักฟักทองนั่นแหละ <laughs> จ่อยไปยังมักอึแม่ก็ให้แม่ย่างไปก่อนแล้วไปที่ไปบักมักปีแต่เพื่อนมักปีอยู่กลางทางงามงาม จ่อยจับกล่องก็สั่นๆแต่ทุกคน อันนี้ระหว่างทางกลับ มึงบรรยากาศตอนแรงนี่ ได้สี่โมงปลายสี่โมงครึ่งละ จะได้ห้าโมงละตอนแรกนะ มักมากันมักหุ่ง มักละกอ มักกะหงอยู่บ้านจะไอ้มักหง <laughs> ระหว่างทางกลับอันนี้ ก็ฝ่าวไปกับไปไก่อยู่เถียงนาเด้ อันนี้ก็ได้ขึ้นหัวอีกทุกคน หัวหลอบไม่ตกหัวตกควาย หนักแบบเป็น มักอึ มันมีแต่ต้นกล้วยป่าหลายหลาย ทุกคนตอนนี้ก็มาหอดห้วยลงห้วย อันนี้กลับเถียงนา กลับเถียงนาไปกับไปไก่ไป เย็นเย็นเริ่มหนาวหมดแล้วทุกคนเพราะว่าตกแรงแล้วเริ่มหนาว เบิ่งห้วยตอนแลง บรรยากาศเลียบห้วยตอนแลง เย็นเย็น เริ่มหนาว น้ำห้วยไหลไปนี่เด้ ไปบักมักปีแต่บ่แม่ ไปบักมักปีทุกคนมักปีอยู่พุ่น มักง่ายใหญ่มักปีอยู่หัน เดี๋ยวแม่จ่อยไปบักจ่อยสิได้ถ่า โอ้ หนักมาทุกคนต้นกล้วยต้นผุ่นมักปีใหญ่ใหญ่ต้นนี่แหละต้นกลางๆอยู่หันมีมักปีเด้ แม่จ่อยไปบักแต่จ่อยก็สิ ได้อยู่พีถ่า จ่อยก็ติถ่าแม่ไปบักมักปี แม่จ่อยไปบักมักปีทุกคน จ่อยวัดยั่งไว้นี่เดี๋ยวจ่อยก็สิไปเบิ่งแม่จ่อยบักเด้อ ทุกคนเบิ่งห้วยน้ำน้ำไหล จ่อยก็สิไปเบิ่งว่าจะขึ้นแนวใดวะ แม่จ่อยบักมักปีอยู่พุ่น เบิ่งมักง่ายไงโอ้เบิ่งมักปีก่อน แม่มักปีโคตรมักใหญ่ทุกคนอยู่พุ่น นี่มักปี แม่มักปีมักง่ายใหญ่ มักปีอยู่หัน แม่จ่อยก็ไปบักอยู่พุ่น แม่จ่อยก็บัก โอ้ยลมไปทางพุ่นซ้ำ ลมไปทางห้วย <laughs> โอ้ โอ้ใจจะได้ขึ้นไอ้ทางพุ่นทุกคน ไปเบิ่งมักปี นี่ทุกคน ตอนนี้ไกลแล้วมักปีนี่ แม่แม่จ่อยบักมักปี นี่ มักปีใหญ่ใหญ่ตกใส่กลางห้วย แม่ มันหักมาตกเป็นหลายถอนกกมันอยู่พูนแต่ว่าตกมากับลุง มักง่ายไงตัดเอาเลย อืม โอ้โหมักปีโคตรมักใหญ่เลย อืม อันนี้มันปีอยู่ป่าทุกคนบ่มีผู้ใดปลูกมันหักออกเอง เราอยากกินเห็นมันออกเรากลับไปบักเอาเลย ดินผู้ใดกะยา มันแบบมันออกแบบธรรมศาสตร์ผู้ใดอยากกินก็หาเอาเลยเห็นก็เอา คันบ่แม่นของเขาปลูกแต่คันของเขาปลูกแถวก็บ่ต้องเอาอันนี้บ่แม่นของเขาปลูกเดี๋ยวเอาเลย อันนี้ก็แม่นหมากมันเด้อทุกคนนี่ อันนี้มันเป็นหมากอยู่นี่ อันนี้มันมะกล้วยมะกล้วยหน่อยมันยังบ่ใหญ่เพราะมันกำลังจะออก แต่มะกล้วยนี่กินแบบตอนอ่อนนี่กินได้แต่ว่าแก่มากินบ่ได้ดอกมีแกนมีแกนหลาย นี่มะปี ทุกคน คลิปอันนี้จ่อยก็สิได้ขอจบตำนี้แล้วทุกคนเดี๋ยวจ่อยกับแม่ก็สิได้ ไปกลับเถียงนานี่ไปเก็บไปกับไก่แล้วก็สิได้ไปเฮือนเดียวไว้มื้ออื่นจ่อยจังถ่ายคลิปใหม่มายามกลับให้ทุกคนเบิ่งเด้อสำหรับคลิปมื้อนี้ก็คือถ่ายอันคร่าวๆแบบนี้ให้ทุกคนเบิ่งนะมื้ออื่นก็ มื้ออื่นก็สิมายามมายามกลับแล้วก็ถ่ายเบิ่งว่าสิได้ตัวหนูหรือว่าบ่ได้ก็มาเบิ่งมาลุ้นนำกันคลิปที่สองไปคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แล้วแล้วก็ไปบ๊ายบาย